ช่วงนี้ ช่างก็กำลังบูรณะเจดีย์ ที่จะไปประทักษิณกำลังองค์สมบูรณ์ มันจะเละแล้วก็ นั้นเจริญจิตภาวนาให้เราทุกคน อิมังภาวนาธรรมังคติสบามิ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อาเวราหนตุ
อาเวราหนต
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่ามีเวรแก่กัน และกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
ชาโหนตุ
อัพยาปชาหุนตุ
เป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อาโหนตุ
อานิคาหุนตุ
สุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อัตตานัง
สุขีอัตตานัง
หารันตุ
ปาริหารันตุ
ความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
ตน
รักษาตน
ทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด